น้ำคลื่นลม ชีวมวล แล้วก็ หลายอย่าง นะครับ ไปคือ
ทดแทนนะคะเป็นพลังงานที่ได้จากพืชแล้วก็สัตว์นะคะมี เช่นฟางข้าวแกลบมูลสัตว์นะคะแล้วก็ขยะชุมชนถือเป็นสารอินทรีย์ที่เป็นนะคะที่เป็นแหล่งการเก็บพลังงานธรรมชาตินะคะ อันที่หนึ่งนะคะก็เป็นสารเป็นแก๊สชีวภาพค่ะผลิตมาจากของเสียจากภาคเกษตรกรรมนะคะ
สิ่งบนโลก ถ้าไม่มีพลังงานก็จะไม่มีความเจริญก้าวหน้าทาง เจริญเติบโตอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าแบ่งตามที่มานะคะ พลังงานแหล่งพลังงานทุติยภูมิคือแหล่งพลังงานที่ได้จากธรรมชาติ เช่น แสงอาทิตย์ น้ำปิโตรเลียม
พี่จะพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ของจักรยานก็คือ จะมีจักรยานพร้อมติดตั้ง กำเนิดไฟฟ้านะครับแล้วก็การเก็บไฟฟ้าของ เจ้าเครื่องมือนี้นะครับ ก็คือเก็บไว้ในแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่รถหรือว่าแบตเตอรี่อะไรก็ได้นะครับ เก็บไว้แล้วก็เราก็สามารถใช้ได้ในระดับฉุกเฉินครับ
น้องลองไปปั่น
อ่ะ
น้องลองไปก็ได้ครับเดี๋ยว ได้ ไปใครไหม
มีเครื่องนี้ ใช้
มีโทรศัพท์ มาลองมาปั่นคนหนึ่งก็ได้นะครับ
ใช้มือถือว่าปั่นแล้ว ใช้มือถือได้ไหม
เกิดไฟจริงหรือเปล่า อ่ะ
เอาใครมาสาธิต เอาใครมาสาธิต
เร็วมันจะเกิดไฟ
มาลุกมา มาลุกมา
สามารถ
เออ
ก็คือจะมีไฟ จะมี
เอามาแล้วอันนี้ง่ายกว่า
มันจะดูได้สองที่ครับก็คือดูตัวเลข
อันนี้ชัดกว่าพัดลมดีกว่า
มันไม่มันไฟไม่พอ
ไม่ครับมันต้องปั่นไปด้วย
อ๋อลองอ๋อโอเคโอ้ยสุดยอด
ติ้วติ้ว
เหรอ โอ้
เนี่ยง่าย
สุดยอดสุดยอด
ไฟไม่พอ
โอเคปรบมือหน่อยเนี่ยปรบมือหน่อย ปั่นแรงๆปั่นแรงๆโอเค ปั่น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 แรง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 
เห็นไหมถ้าหมุนแล้วแสดงว่า
Safety valve ถังสารเคมี ท่อกระบวนมีใบพัด
ด้านนี้ค่ะ
ปั๊มขนาด1/2 HP ค่ะ
อันด้านล่างค่ะ
ถังบรรจุน้ำมัน
และ
เทอร์โมมิเตอร์
ตัวนี้ค่ะ
กล่องควบคุมและสวิตช์
อันนี้
และท่อสายยางค่ะ
ขั้นตอนการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลนะคะหนึ่งคือปิดวาล์วด้านใต้ถังบรรจุทั้งหมด2ถังนะคะขั้นที่2นะคะตวงน้ำมันใส่ถุงบรรจุ 6 ลิตรค่ะ ผ่านผ้ากรองนะคะ ขั้นตอนที่ 3 คือปิดสวิตช์ฮีเตอร์นะคะไปตำแหน่ง on ต้มน้ำออกจากน้ำมันจนไม่เหลือฟองผุดขึ้นมานะคะ
ทั้งยังสามารถนำเอาน้ำมันพืชหรือน้ำมันจากไขมันสัตว์ที่ใช้แล้วมาผลิตได้
ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า DC meter แสดงค่าพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง DC ที่ผลิตได้
บอกไปให้หัวที่บ้าน
ควบคุมการประจุ ทำหน้าที่ควบคุมการผลิตไฟฟ้า ที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ที่เก็บไว้
สารที่อยู่บนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะทำ
ชี้หน่อย ชี้หน่อย ชี้หน่อย
การถ่ายทอด
แผงโซลาร์เซลล์อยู่ไหน
ระหว่างกันนะครับประจุไฟฟ้าอิเล็กตรอนนะครับ จึงทำให้เกิดแรงไฟฟ้ากระแสตรงเข้าที่ขั้วไฟฟ้าทั้งสอง
ถึงการตากแห้งเนี่ยค่ะ การตากแห้งเนี่ยมีใช้กันมานานแล้วในกลุ่มของชาวบ้านแล้วก็อุตสาหกรรม ซึ่งการตากแห้งเนี่ยมีหลายรูปแบบ เช่น การตากแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ การตากแห้งด้วยลมร้อน แล้วก็การตากแห้งแบบ จุดเย็นเยือก ซึ่งการตากแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นการตากแห้งที่สะดวกสบาย แล้วก็มีค่าใช้จ่ายน้อย แต่ว่าการตากแห้งแบบนี้จะมีการปนเปื้อนของฝุ่นแล้วก็จุลินทรีย์
ทำหน้าที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าไปประจุที่ยังแบตเตอรี่นะครับ เพื่อเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไป แบตเตอรี่นะครับทำหน้าที่เก็บไฟฟ้าไว้ ได้จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็พัดลม ดูดอากาศนะครับ จะทำหน้าที่ดูดความชื้นออกจากอาหารที่ความร้อนส่งออกนะครับ
ค่ะ ทำให้อุณหภูมิภายในตู้เนี่ยสูงขึ้นเกิดการถ่ายเทของอากาศภายในตู้นะคะ วัตถุดิบที่เราตากเนี่ยมันก็จะระเหยออกมาเป็นไอน้ำค่ะ ผ่านทางช่องอากาศนะคะ ภายในตู้อบนะคะก็จะ
มีสีสันที่สวยงามโดยเฉพาะการตากกล้วยนะคะกล้วยจะมีสีสวยค่ะ แล้วก็จะเก็บรักษาผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ไว้ได้นานค่ะ
ครับส่วนประโยชน์ที่ได้จากตู้นี้คือสามารถลดการใช้พลังงานได้มากขึ้น แล้วก็ สามารถ ลด ทำให้
ก๊าซชีวภาพนะคะ แล้วก็ก๊าซชีวภาพเนี่ยคือก๊าซที่เกิดจากมูลสัตว์หรือว่าเศษอาหารต่างๆนะคะ ที่ย่อยสลายโดยเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ในสภาพที่ไม่มีอากาศเข้าไปหรือว่าไม่มีออกซิเจนค่ะ แล้วก็ก๊าซที่ได้นะคะ จะมีก๊าซนี้ไม่ใช้แล้วค่ะ
มันก็เลยไม่
สามารถใช้น้ำ ได้